รู้หรือไม่ว่ากันสะบัดทำงานยังไง และข้อดีมีอะไรบ้างวันนี้นะครับพี่ก็ผมก็จะให้พี่มานำเสนอเนาะแล้วก็พูดเรื่องข้อดีของกันสะบัดนะของเราก็จะเป็นกันสะบัดของ
ได้
Profender
ครับ
ตัวต้นต้นแบบแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะข้อดีมีอะไรบ้างพี่ตัวนี้
ก็จริงๆหน้าที่กันสะบัดคือชื่อมันตรงตรงคำอยู่แล้วครับมันคือการสะบัดก็เหมาะสำหรับพวกที่ใช้ความเร็วสูงๆเนาะ
ครับผม อืม
ขับขี่แบบใช้ความเร็วสูงๆที่เขาเรียกว่าต้องการ handling หรือว่า control เรื่องของแฮนด์นะครับไม่ให้มันไม่ให้มันไว
ครับผม อื
นะครับ
มครับครับ
คือถ้าเป็นพวกที่เป็นรถสาย touring ที่มีความเร็วตั้งแต่หลักร้อยยี่สิบขึ้นเนี่ยจำเป็น
จำเป็นนะพี่เนาะ
คิดจำเป็นคือมันช่วยมันช่วยให้เราสามารถ control รถได้ดีขึ้น
ได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ปลอดภัยขึ้น
อืมครับผมและตัวเนี้ยสามารถแบบว่ารุ่นไหนก็ได้ไหมขอแค่มีตัวจับให้มันตัวตัวจับ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆจริงๆก็คือสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวจับยึดว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้มันเข้ากับตัวรถของเรามากที่สุดแค่นั้นเอง
ให้มันเหมือน ครับผม อืม อ๋อครับผมเนาะก็เอาง่ายๆเลยตรงตัวเลยนะกันสะบัดก็คือกันสะบัดนะการให้เราสะบัดอย่างเช่นเราไปเจอหลุมเจอบ่อเจออะไรก็ช่างอะทำให้รถเราสะบัดตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเสียแค่
ใช่
สี่พันเก้าร้อย แต่ว่าคุณภาพเอาง่ายๆว่าทำให้คุณปลอดภัยตลอดในการเส้นทางในการเดินทางนะพี่เนาะ
ใช่พี่ปลอดภัยครับปลอดภัย
ไม่ว่าจะออกทริปไม่ว่าจะขี่ไปไหนก็ช่างเหอะมันมีแน่นอนสักวันพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่แค่ สี่พันเก้าร้อย มันไม่แพงนะกับกับการที่เราต้องเสียอะไรไปใช่ไหมพี่เนาะ
หลักพันพี่แลกแลกกับชีวิตโอเคครับ
ใช่ มันคุ้มแน่นอนฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบปรับได้
ใช่ คุ้มครับ
สิบหก ระดับนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะ